ดูขนคอเริ่มขึ้นเริ่มออกมาไวมาก หงอนก็เริ่มแดงขึ้น ก็เริ่มขันเล็กๆละตอนนี้เสียงขันก็เริ่มมาละ เช้านี้ได้ยินเสียงขันละ นี่ ไก่เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่า ลักษณะทางพันธุกรรมหรือว่าความ โดดเด่นของยีนมันต่างกันเนาะ แต่ละตัวก็ลักษณะมันความคึกเอยความ โดดเด่นอะไรมันต่างกัน นี่ก็ถ่ายขนเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายขนในลักษณะที่ต่างกัน ตัวเนี้ยถ่ายขนก่อน ขนคอดำขนหางหลุด ดำปิดปีเลยนะแต่ว่าขนคอนี่เริ่มขึ้นละ แผงคอก็เริ่ม ขึ้นแต่ว่ายังดำอยู่หงอนนี่ไม่หดเนาะยังขันอยู่ แต่ตัวเนี้ยตอนถ่ายขนเนี่ยขนคอดำที่หลัง หงอนหดขนหางหลุดที่หลังแต่ว่าขนคอแผงคอจะขึ้นไว จะขึ้นก่อน มันต่างกัน ก็บางทีเนี่ยเรื่องไก่นี่มันพูดยากนะ จากที่เห็นใน คอมเมนต์เอ่ยเห็นในกลุ่ม ของไก่ต่างๆนานา ก็พูดไปคนละอย่างสองอย่างเนาะ เข้าใจไปคนละอย่างสองอย่างแต่ว่ามันเป็น อะไรที่เข้าใจยากนะ แล้วก็เป็นลักษณะพันธุกรรมของแต่ละตัวด้วยเป็นยีนเด่นของแต่ละตัว เป็นยีนด้อยของแต่ละตัวด้วยไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ไม่เหมือนกัน บางตัวก็อาจจะเป็นอย่างนี้บางตัวก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะ จะมาสรุปว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งหมดเลย มันก็เป็นแต่ลักษณะของแต่ละตัวเนาะ เข้าใจยาก เนี่ยอย่างสองตัวเนี้ย ดูทางรูปร่างลักษณะภายนอกแล้วก็ มีความคล้ายคลึงป่ากันทั้งสองตัวเลย ตัวไหนอาจจะเลือดเข้มกว่าตัวไหน ตัวไหนติดเชื้อชิดป่ามากกว่าตัวไหนเนาะ ก็ ต้องวัดกันที่ทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าจะพิสูจน์กันจริงๆเนี่ยก็ต้องไปวัดทางวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่งเนาะ ต้องไปตรวจทาง เหมือนอะไรอ่ะ ตรวจ DNA ตรวจไป ยีนตรวจพันธุกรรมเนาะ แต่ว่ามันเป็นลูกผสมมาแล้วก็เป็นธรรมดา เราคงไม่มีเวลาไม่เสียเวลาไปเจาะลึกถึงขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยง ในเชิงของ ธุรกิจการค้า แต่ของเราเนี่ยเลี้ยงเพื่อความ บันเทิง เลี้ยงเพื่อนันทนาการเนาะ เลี้ยงเพื่อไอ ไอ้สัมพันธภาพมิตรภาพ เลี้ยงเพื่ออะไรหลายๆอย่างนะบางคนเลี้ยงเพื่อธุรกิจก็ต้องโชว์หน่อย ก็ต้องชัดเจนหน่อยนะ แต่เนี่ย มัน วัตถุประสงค์มันต่างกัน นะไก่นี่ผมไม่ได้ว่า จะว่าไงเดียผมไม่ได้ว่าของใครเลยนะของใครของใครก็ดีทั้งนั้นอ่ะไก่มันมีดีทุกตัว นะมันอยู่ที่ ลักษณะ ความต้องการ หรือว่าวัตถุประสงค์ของผู้เลี้ยงด้วยเนาะ มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของผู้เลี้ยงด้วย บางคนชอบลักษณะอย่างนี้เนาะชอบเสียงขันอย่างนั้น บางคนก็ชอบเสียงนุ่ม เสียงโทนใหญ่โทนเล็กนะแหลม บางคนก็ชอบเสียง ตัดเนาะ บางคนก็ชอบเสียงสำเนียงปลาอะไรเยอะแยะครับลักษณะของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน แล้วลักษณะความชอบแล้วก็วัตถุประสงค์ ในการเลี้ยงของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะออกเป็นแดงนิดนึง ออกโทนเหลืองบ้างแต่ว่าออกเป็นส้มๆหน่อยแต่ตัวนี้จะเหลืองชัดเจนนะครับตัวนี้เหลืองชัดเจน ตัวนี้จะเหลืองชัดเจนกว่าเยอะ แล้วขนหางสำลี ตัวแดงทางโน้นนี่ยังขนยังไม่ออกเต็มที่นะ กำลังแซมขึ้น แต่ตัวนี้ขนแซมได้มากขึ้นละ แต่ปีนี้จะมีขนลายๆหน่อย ขนอกเอ้ยขนอะไรจะลายๆลายเหมือนกระเหว่าอ่ะลายเหมือนขนกระเหว่า นะ จะออกมาลายๆนิดนึง ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของ ความโดดเด่นของตัวมันเองเนาะของตัวมันเอง ครับตอนขนขึ้นเต็มที่เนี่ยตัวนี้สวยน่าดูเลยนะครับ ตัวนี้ตอนขนฟูขึ้นเต็มที่เนี่ยตัวนี้สวยมาก แล้วตัวนี้ลักษณะ ความนิ่งนะครับจะนิ่งกว่าตัวน้นเยอะ ตัวน้นจะดุมาก นะดุแต่ว่าเวลาเราเข้าใกล้จะกลัว ตัวนี้เวลาเข้าใกล้ก็จะนิ่งๆเนาะแต่ว่าจะ เก็บอาการหน่อย ตัวนี้จะเก็บอาการหน่อยแล้วก็โอ้เวลาเข้าป่า ตัวนี้หมานะครับตัวนี้ต่อได้หลายตัวแล้วนะ ต่อคลืนเม็ดนะครับไม่ใช่เป็นคลืนเอ็นเนาะตัวนี้ต่อคลืนเม็ดสมมติว่าผมจะต่อคลืนเม็ด ไอ้ตัวนี้เป็นไก่เหล่าผมเองแต่ว่า ปีที่ผ่านมาเนี้ยไม่ทัน หลานเขย ยืมไป ไปเอากลับมาช่วงที่หมดหน้าต่อไปแล้วเนาะ หน้าไก่ป่า หมดยามต่อไปแล้ว แต่ตัวนี้เป็นเหล่าหมานครับ เหล่าไก่หมานในตำนานเลย เป็นทายาทตัวสุดท้ายละที่ยังอยู่ในมือเนี่ยเพราะปีนี้ไม่เพาะ ตัวนี้ก็เป็นสายเดียวกันมาครับเป็นสายเดียวกันมา จากเราถามไล่ดูตระกูลสายเลือดแล้วเป็นสายเดียวกันมา ทางพ่อเป็นสายเดียวกัน นะครับสองตัวนี้ก็เป็น คืออาจจะเป็นเครือญาติกันแต่ห่างๆนะถ้าพูดถึง ลักษณะอาจจะเป็นเครือญาติกันแต่ห่างๆ แต่ว่าอาจจะแตกต่างทางสายพันธุ์แม่ ตัวนี้แม่เป็นน้ำหนึ่งครับ ตัวนี้แม่เป็นน้ำหนึ่ง ตัวพ่อก็ถอดขนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถ่ายขนดำอย่างนี้ ตัวแม่นี่เป็นน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งก็คือลูกของ ไก่ป่านะครับ ไก่ป่า น้ำหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น แม่อาจจะเป็นไก่ป่าหรือว่าพ่อเป็นไก่ป่าก็ได้นะครับ สำหรับผมถือว่าเป็นน้ำหนึ่ง ไม่ได้วัดที่สายเลือดว่าเลือดจะเข้มจะข้น จะกี่เปอร์เซ็นต์นะ อาจจะ50 75 80หรือว่าอะไรไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่าน้ำหนึ่งก็คือน้ำหนึ่งเนาะ น้ำสองก็คือลูกผสม อาจจะเป็นลูกผสมของน้ำหนึ่งกับไก่ต่อแล้วนะครับอันนั้นก็คือ น้ำสอง หรือลูกผสมของน้ำหนึ่งกับน้ำหนึ่งอันนั้นก็คือน้ำสองนะครับ ลูกที่ออกมาจากน้ำหนึ่งกับน้ำหนึ่งผสมกันอันนั้นเรียกว่าน้ำสอง น้ำสามก็คือ ลูกผสม นะครับของน้ำหนึ่งของน้ำสองกับน้ำสองก็คือน้ำสามหรือน้ำสองกับน้ำสองกับไก่ต่อไก่บ้านนะครับอันนั้นก็เรียกว่าน้ำสาม อะไรก็ตามนะครับ ในโจทย์ของผมเนี่ยอะไรก็ตามถ้าไปผสมกับไก่ป่าก็คือออกมาเป็นน้ำหนึ่งนะครับ เป็นน้ำหนึ่ง